เอาละฮะ เราอยู่กันใน Friday Night Funkin' นะครับ กับ mod ที่เป็นการรวมเกม FNAF แล้วก็เล่น Friday Night Funkin' ไปด้วย <laughs> FNAF ใน Friday Night Funkin'
3, 2, 1.
เดี๋ยวสิ tutorial ไม่ใช่เหรอ กด Space Bar เพื่อเป็นการปิดกล้อง กด Shift เพื่อเป็นการปิดไฟ กด Control เป็นการยืนนิ่งๆ โอเค Shift ปิดไฟ โอ้เพลงดับไปด้วย Space Bar ปิดกล้อง ดูตรงไหนว่าปิดหรือเปิด อ๋อ มันกิน power ด้วย เหมือนในเกมเลย ถ้าเจอเจ้ามิกกี้ Negative มิกกี้นะ ให้ปิดกล้อง โอเค โอ้โหแล้วก็ต้องกดอันนี้ด้วย โอ้โห งานหนักแล้ว Boyfriend ปิดกล้องก่อน เล่น FNAF พร้อมกับ Friday Night Funkin' แล้วก็ต้องทำอย่างนี้กับ Oswald กับ Impurity ด้วยเหมือนกัน ปิดกล้อง คือตัวเมื่อกี้ใช่ไหม Impurity คือตัวไหน ตัวนี้ โอเค งงปุ่ม เดี๋ยว โอเค power จะชาร์จเมื่อเราร้องเพลง เขาก็เข้าใจคิดแฮะ อัฟฟาเลียสกับ Undying อาซิฟาเลียสกับ Undying ให้เรายืนนิ่งๆ ตัวนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ เมื่อกี้คือใคร อันนี้ก็เหมือนกัน โอเค แต่ถ้าเกิดเรายืนนิ่งๆ เราจะปิดกล้องไม่ได้ อ๋อ ถ้าเราอยู่นิ่งๆ ปิดกล้องไม่ได้ ปิดก่อนแล้วค่อยยืนนิ่งๆอ่ะฮะ โอเค เข้าใจละ แล้วก็เปิดกล้อง ไม่ต้องเปิดก็ได้ใช่ไหมกล้อง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอตัวเมื่อกี้เนี่ยต้องปิดกล้องก่อนแล้วค่อยยืนนิ่งๆ ถ้ามาพร้อมกัน อุ๊ย โอเค โอ้โห งงตัวเอง งงปุ่ม แล้วจะอยู่นิ่งๆได้ยังไง ต้องร้องเพลงด้วย The Face นะฮะ เราต้องปิดไฟ โอเค The Face คือตัวไหน ตัวนี้ โอเค เข้าท่า ใช้ได้เลยมอดนี้ แปลกใหม่ดีฮะ ผมต้องจำด้วยใช่ไหมว่าตัวไหนคืออะไร ปัญหาคือตรงนี้แหละ โอ้โห มากันหมดเลย มากันหมดเลย <laughs> ปิดกล้องปิดไฟยืนนิ่งปิด มันต้องปิดกล้องก่อน มันต้องปิดกล้องก่อนโอ้โห ปิดกล้องปิดไฟแล้วก็ยืนนิ่งปิดไฟก่อนไม่ได้ ไฟปุ๊บปิดกล้องไม่ได้ต้องปิดกล้องก่อนปิดไฟแล้วก็ยืนนิ่ง โอ้โห โอเคโอเค เตรียมตัว อ่าฮะ โอ้ หมดแล้วใช่ไหม จบยังวันแรก เดี๋ยวมาพร้อมกันนะ ตั้งตัวไม่ทัน เออ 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 อ่ะ โอเค โอเค ปิดไฟไหมปิดไฟ อืม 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 โอ้โหปุ่ม หลงปุ่ม โอ้โห แบ่งสมองออกเป็นกี่ส่วนเนี่ย จำไม่ได้ว่าตัวไหนต้องทำอะไรบ้าง ผ่านไป คืนแรก ดีที่ energy เหลือ จบยัง ต้อง6 โมงใช่ไหม บอยเฟน กลับบ้านยังคืนที่5อันนี้คือของจริงแล้วนะฮะ จำไม่ได้ว่าตัวไหนอะไรยังไงบ้าง
3, 2, 1, go!
มา ประตูเอ้ยกล้อง อยู่หน้าประตูพอดี อันนี้ไฟ กล้อง โอ้ <laughs> มาพร้อมกันหมดเลยอะ ไม่ได้ตั้งตัวตั้งหลักเลย อ้าวอ๋อกล้องโอ้ มาตั้งแต่เพลงยังไม่เริ่มเลยเหรอ ปิดไฟ อ่ะเริ่มชินแล้ว เริ่มคุ้นแล้วฮะ ต้องเจอบ่อยๆ บางตัวไม่ค่อยได้เจอจำไม่ได้ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะเอาสิเอาสิเอาสิ มาสิมาสิ โอ้มาถี่มาก โอ้ อันนี้นิ่งๆ นิ่งๆ นิ่งๆ โอ้ ไป ปิดกล้อง ไม่ร้องเพลงเหรอ นิ่งๆ อือฮึ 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 ไป ไป นิ่งๆ โอ้โห ปุ่ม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  เอ้ยอันนี้ปิดไฟ ปิดไฟปิด เฮ้ยดูสิทำไมไฟดับอ๋อ power หมด power หมด <laughs> โอ้โหต้องระวัง power ด้วย โอ้โห มาอีกสักรอบหนึ่ง เฮ้ยสนุกดีฮะ ใช้ได้เลย แต่ต้องระวัง power ด้วย พอจะเริ่มคุ้นแล้ว เป็นเพราะว่าผมกดผิดเมื่อกี้ เฮ้ย กดโน้ตผิด โอ้ยหายไปเยอะเหมือนกันนะ 5% เลยอะ ถ้าตัวที่ต้องใช้กล้องเยอะๆมาเยอะๆนี่คือ power หมดเร็วฮะ เนี่ยปิดกล้องลบทีละ 5% โอ้โห มันแรนดอมเกิน อ่าฮะ แล้ว power เราขึ้นน้อยด้วยนะ มันชาร์จขึ้นน้อยอ่ะ โหจะหมดแล้วเนี่ย power จะหมดแล้ว โอ้ ตัวนี้คือยืนเฉยๆใช่ไหม ใช่ อันนี้กล้อง หมดแล้วครับไฟ หมดแล้ว เขาบอกว่าห้ามอยู่ในที่มืดนานๆด้วย มันชาร์จไม่ค่อยขึ้นเลย โอ้ <laughs> นึกว่ากดไว้พอแล้ว โอ้ใช้ได้เลยฮะ เหมือนกับว่าตัวอื่น power มันจะไม่ลดใช่ไหม ยกเว้นตัวปิดกล้อง ถ้าตัวปิดกล้องมาเยอะคือ power มันก็จะหายไปเร็วนะฮะ มันค่อนข้าง random ไปนิดนึง โอเคครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ